สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน map Steal A Fruit นั่นเองนะ ในวันนี้รับบทเป็นซาโบ เริ่มต้นกันมาสักหน่อยฮะ เกมนี้จะคล้ายๆกับSteal Brainrot นะครับ เนื้อหาเกมก็ประมาณว่าแย่งผลไม้จากคนอื่นได้เองนะมีแรงบันดาลใจน่าจะมาจาก Brainrot นะ โอเค เรียนรู้สักหน่อยฮะ เกมนี้ก็จะมีระบบสายพานนะครับ รับประกันตำนานในอีก 15 วินาที ตำนานเลยเหรอ ตำนานตำนาน เรามาดูกันว่าผล อ้าว เฮ้ย น้องใจเย็นนะ โอ้ยโอ้ยกระเด็นเลย เฮ้ย คิสเนะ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  ดูเงินซะหน่อยฮะ12 ล้าน ตอนนี้ผมมี100เดียว เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ Gravity นะ Gravity 3.5 ล้านเลยเหรอ แพงอยู่นะ เป็นระดับตำนานนะครับ โอเค มันก็จะมีผลน้ำแข็งนะ ผลน้ำอะไรเนี่ย อันนี้ honey เหรอ honey ผลน้ำผึ้งเหรอ อันนี้ไม่มีใน Blox Fruits นะฮะ เรามาลองเล่นเกมดูสักหน่อยฮะ บ้านผมอยู่ไหนเนี่ย โอเค กดกลับบ้านได้ ล็อกฐานเหมือนเดิมนะ มี1 2 3 4 รู้สึกว่าใน base เราเนี่ยมันจะมีแค่10ตัวนะฮะ ล็อกฐานปุ๊บ โอเค ล็อก40วิเอง40วินาที เริ่มต้นก็ต้องเอาอาทิตย์นี่ก่อนแล้วกันนะ ผลหนาม ซื้อผลหนามสำเร็จในราคา30อะไหนดูสักหน่อยสิ ผลหนามทำเงินได้เท่าไหร่เนี่ย30อะขาย30อะดูสักหน่อย โอ้โหทำเงินได้วิละ2เองนะ น้อยมากเลยอะต่อมาก็จะเป็นผลสปริงนะ ผลพัดลมนั่นเองอะผลกากประจำ Blox Fruits นะ มีดีแค่บินได้อะนี่ rocket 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 ซื้อไปก่อนนะ ตอนนี้ผมก็มีเงินซื้อแค่พวกนี้นะ โอ้ล็อกฐานปุ๊บ จริงๆผมไม่ต้องล็อกก็ได้นะ เพราะว่ามันก็มีแต่ผลกากาผมไม่มีใครมาขโมยนะ rocket เป็นระดับทั่วไปนะครับ พัดลมก็ทั่วไป อันนี้ก็ทั่วไปนะ ทั่วไปหมดเลยอะเดี๋ยวดูสักหน่อยสิ โอเคอยู่ ตอนนี้ก็ทำเงินมาได้200แล้วฮะ ดูระบบ gameplay กันสักหน่อยนะ อันนี้เป็นผลไม้นะครับ จะมีอะไรบ้างเนี่ย rocket พัดลมโอเค พัดลมผลหนาม slime เหรอ slime ไม่รู้คือผลอะไรนะฮะ น้ำแข็งผล อุ้ยใจเย็นน้อง พี่ดูผลอยู่ ผลแสงผลยางยืด ผล ember ember นี่คืออะไรไม่เคยแวมไพร์โอ้ปิดทางก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไป แล้วก็ระบบ อ๋อ อันนี้เป็น rebirth นะครับ rebirth ครั้งที่หนึ่งรู้สึกว่าจะใช้เงินนะ เงิน 10K เอาไม่ใช่ผลปีศาจเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ใช้แต่เงินอย่างเดียวอะเอาเรามาดูสักหน่อยฮะ ว้าว คุณผู้ชมดูนั่นสิ ดูเพื่อนบ้านที่แสนร่ำรวยของเราสิ เฮ้ยชกไม่ทันนะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้คิสเนะคิสเนะผลอะไรผลการ์ดเหรอ เดี๋ยวผมลองใช้สูตร Blox Fruits ดูนะฮะ ว่าเขาจะให้ผมไหมสูตรเหมือนเดิมนะฮะ ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะ ว่ามันคืออะไรฮะสูตรเดิมสูตรเดิมสูตรเดิมนะพุทธผี <laughs> ลองดูนะครับเขาจะให้เราไหมเขาจะใจดีหรือเปล่านะ ฟุตผีดฟุตผีดฟุตผีด สลามอ่ะเอ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเก็บก่อนแล้วกันนะ ไม่มีคนใจดีเลยถ้าเป็น Blox Fruits นี่เขาส่งผลให้แล้วนะ ทำไมสังคมเกมนี้ไม่ใจดีกับผู้เล่นใหม่เลยครับ ฟุตผีดก็ไม่ได้ ล็อกฐานไปฮะ อันนี้เป็นสลามนะครับสลามเป็นระดับทั่วไปนะ ไหนทำเงินเท่าไหร่ ปุ๊บ วิละสี่ วิละสี่ก็ไม่ได้เยอะเฮ้ยผลแสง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  ซื้อ เรียบร้อยเป็นระดับหายากนะครับ ผลแสง เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเยติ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 เท่าไหร่เนี่ยผมดูก่อนนะโอ้โหไม่ทันแล้วอะดูขอดูเงินกันละห้าโอ้โหใจเย็นน้องใจเย็นน้องพี่แค่ดูเฉยๆโอ้ตบปิวเลย ผมอยากจะลองขโมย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหมีแต่ตัวกากๆอ่ะขโมยแล้วกันนะ แตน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 เอ้ยโอ้ยเฮ้ยขอหน่อยก็ไม่ได้โอ้ ใจร้ายใจดำกันเหลือเกินนะ โอเคตอนนี้ผมได้ 10K แล้วนะมาเราจะมา rebirth กันนะฮะ rebirth ครั้งแรกใช้ 10K เหมือนจะไม่ใช้ผลไม้อะไรเลยนะฮะกดปุ๊บ เรียบร้อย ฐานผมไม่เหลืออะไรแล้วนะผลแสงไปเฮ้ยผลพระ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 ขอ บุญด้าผีดบุญด้าผีด ผลในระดับตำนานเลยนะเนี่ย rebirth ครั้งที่1ใช้เงิน 10K แล้วเราฐานเราก็เปลี่ยนเป็น50วินะฮะ มาดูซะหน่อยฮะนี่ บุดด้า ทำเงินเท่าไหร่ฮะอู้วิละ162เยอะอยู่นะเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว rebirth ครั้งต่อไปนี่ผมใช้ 75K เลยนะ 75K นี่ก็เยอะอยู่นะตอนนี้ผมต้องการเงินในการ rebirth โอ้ยจะได้แล้วนี่นิดเดียวนิดเดียว อีก 11K ผมก็ได้แล้วนี่ โอ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะเดี๋ยวผลมันหายนะเอ้ยเร็ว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 เต็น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 เรียบร้อยอ่ะ เฮ้ยผมได้แล้วโอ้ยผลกาวิตี้ ผมก็ขโมยได้แล้วอะตอนนี้แรงโน้มถ่วงอะเป็นระดับตำนานไหนทำเงินเท่าไหร่ฮะดูซะหน่อยปุ๊บ ว้าว ทำเงินทีละ 27K เลยนะโอ้ผมมี400,000เลยอะแป๊บเดียวอะ สุดยอด แต่ว่า ผมก็ต้อง rebirth แล้วอะก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า มันก็ต้อง rebirth นะคุณผู้ชมคือถ้าไม่ rebirth มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ เอาไงดีอะ rebirth แล้วกันเนาะ ถึงจะเสียดายก็เถอะ อุตส่าห์ขโมยมาได้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยขโมยใหม่นะอุ้ยเพื่อนบ้านมาใหม่คิสเนะเต็ม rebirth เลย ปุ๊บ โอเคตอนนี้ผม rebirth แล้วนะโอ้โหใช้เท่าไหร่อะ ใช้ 150K เมื่อกี้ผมมีตั้ง 400,000 นะเสียดายมากเลยอะ ไปไม่เป็นไรฮะ ล็อกฐานเป็นเท่าไหร่ฮะตอนนี้ ปุ๊บ ล็อกฐานเป็น55วินะเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้20วินี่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  ไปแล้วจ้า เอาผลแล้วผลแล้วเอาทีเล็กแล้วกันนะไปเลยครับทีเล็กแตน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 แต่เรียบร้อย สุดยอดนี่มันก็ขโมยไม่ยากนี่หว่าคุณผู้ชม ได้ผลทีเล็กมานะผลทีเล็กเป็นระดับตำนานนะ ทำเงินเท่าไหร่เรามาลองกูดูกันนะ โอ้ยตื่นเต้นเนี่ยพูดผิดพูดถูก ปุ๊บ ทำเงินวิหู รวยเลยนะเนี่ย ยังไม่พอนะ รวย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  โอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียว 110K แป๊บเดียวจริงๆอะ ผมไม่ต้องไปทำอะไรละเดี๋ยวผมรอเก็บเงินกับผลทีเล็กแล้วก็ rebirth ไปเลยนะจะได้เลยนะ เรียบร้อย rebirth เลยแล้วกันนะคุณผู้ชมปุ๊บ rebirth ครั้งต่อไปใช้เท่าไหร่เนาะ 300,000อ้าวเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผม rebirth อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวดูสักหน่อย ปุ๊บโอเค rebirth ผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อมันมีระดับ rebirth นะฮะ ตอนนี้ผม rebirth มา4แล้วนะนี่เปิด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 เอาละจ้าเอาละจ้าเยตีเลยแตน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 เอ้ยโหน้องโอ้โหเรียบร้อยล่วงเลย ล่วงเลยโอ้โหเกือบได้แล้วเมื่อกี้นี้ขโมยขโมยคนนี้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  ไปแล้วครับไปแล้วแตนแตน ไหวเหลือเกินกลับกันได้ <laughs> โอ้ ติงโอ้ยโดนตบจากนู่นกระเด้งมานี่ลอยมานี่โอ้ยยังไกลอะ น้องเขาบันหนักเหลือเกินนะ น้องเขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับบ้านฉันนะ มาอีกสักหน่อยอะ เดี๋ยว rebirth สัก5ก็พอนะเราจะค่อยแล้วค่อยมาเล่นต่อทีหลังอะ ตอนนี้ผมล็อกฐานเป็น75วินะฮะ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ คนนี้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  ขโมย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 ไปแล้วครับ เนี่ยโอ้มันไม่ติดแตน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 เรียบร้อยซอมบี้ ได้วิ่งหนึ่งแล้วฮะไม่ยากไม่ยากต่อไปต่อไป สองตัวรวดสองตัวรวดแตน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 ไปแล้วครับ ซาโบสายลับ ขโมยหมดขโมยหมดไม่ยอมปิดบ้านก็สวยยกเขา เก็บไปอีก2ลูกต่อต่อต่อเก็บให้หมดเก็บให้หมด คนนี้คนนี้คนนี้ พอแล้วนะ2ลูกก็พอ เราอย่าไปขโมยเขาเยอะนะ เดี๋ยวเขาหมั่นไส้แล้วอะอย่างนี้ต้องขโมยอะ เราไม่สามารถรวย ทางตรงได้ฮะเราต้องรวยทางลัดนะ นี่ บ้านคนนี้บ้านคนนี้ เอาตัวอะไรนี่คิสเน่ไหมคิสเน่คิสเน่ เดี๋ยวรอ6วิอ่ะ4 3 2 1เปิด เราอย่าเสียเวลาเต้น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 ไปแล้ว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 คิสเน่โดยูคิสเน่ไปแล้วกำลังได้นิดนึงนิดนึงนิดนึงจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วยาฮู สวยผมได้คิสเน่ผมได้คิสเน่ บ้านเปิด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 เอาตัวนี้แล้วกันนะ ไปแล้วไปแล้วปึ้นเต้นเต้นกำลังขโมย ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหามันไม่ใช่ตัวหายากนะ ปุ๊บเรียบร้อยไปอีก2ตัว เป็นไงพี่ขโมยเก่งไหม1 2 3 4อ่ะ นี่คิสเน่ดีโอ้โห เงินมี 9M อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้สุดจัดอะแป๊บเดียว 9M อะ โคตรโหดอะ คือผมเสียดายมากเลยอะผมจะยังไม่ rebirth แล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ rebirth ได้แล้วนะ ต่อไปก็น่าจะเป็นรีเอ้ยเก็บปิดก่อนนะ ปิดก่อนเดี๋ยวค่อยโม้เดี๋ยวค่อยโม้ ต่อไปผมก็คงจะเป็น rebirth ขั้นที่5นะครับ gameplay สนุกมากเลยฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่นะคิสเนะเสร็จผมแล้ว